โฟหน่องถ่ายคลิปคู่กันมุ้งมิ้ง ถูกแซวสนั่นแค่จิ้นหรือเรื่องจริง เป็นอีกหนึ่งคู่ที่ตอนนี้ถูกลุ้นอย่างหนักหน่วงว่ากำลังซุ่มปลูกต้นรักกันอยู่หรือเปล่าสำหรับคู่ของโฟร์ ศกลรัตน์วรอุไร กับหน่องธนาฉัตรบริรักษ์เพราะมักจะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักมาให้เห็นบ่อยยิ่งขึ้น ล่าสุดโฟร์ ศกลรัตน์ก็ได้เสิร์ฟคลิปช็อตมุ้งมิ้งกับหน่องธนาพร้อมเขียนแคปชั่นไว้ว่าแอบมองอยู่ได้แอดฮันน่อง ซึ่งฝ่ายชายก็เข้ามาตอบทันทีว่ารอบหน้าหัวหลุดทั้งกระจุก เนื่องจากความหมั่นไส้จนเดินไปดึงยางรัดผมของเธอออก และในทางด้านอินสตาแกรมหน่องธนาก็ได้โพสต์ภาพคู่ แจกรอยยิ้มหวานๆขณะอยู่บนรถด้วยกันสองคน งานนี้เอาแฟนๆต่างเข้ามากระหน่ำกดไลค์กันรัวๆพร้อมแซวกันสนั่นโซเชียลว่าสรุปเป็นแค่การจิ้นกันขำๆหรือทั้งหมดนี้เป็นเรื่องจริงกันแน่ คงต้องรอให้ทั้งคู่ออกมาเฉลยเร็วๆแล้วจ้า ขอขอบคุณภาพคุณโฟฮันนอง ภาพและแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ